แนวกินของเรามื้อนี้พี่น้อง ตำบักถั่วแล้วก็ทอดปลาส้ม
ย่างบ่สุดเส้นอย่าสุถอยให้เขาเหยียบ ตายไปตายหน้าพู้นเขาสิเอิ้นว่าหาญพี่น้องเอ๋ย สวัสดี ผู้ที่เบิ่งเว้านัวหัวม่วนซุคนเด้อ มื้อนี้น้องแจ็คสิพามากินข้าวอีกแล้ว มีทอดปลาส้มแล้วก็ตำบักถั่วพี่น้อง คลิปที่สองแล้วมื้อนี้เป็นจั่งใด คิดฮอดหมู่เจ้าหลายหลาย เปิดกล่องข้าวอีกแล้ว มีซอสทอดปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มนี่ก็เฮ็ดเองเด้พี่น้อง ปลาตะเพียน กินกับพริกทอด เผ็ด เป็นจั่งใดหมู่เจ้าใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเนาะ สิพากันเฮ็ดอิหยังแหน่ มีแผนสิพากันเฮ็ดหยัง สำหรับผู้ที่ว่างงาน ข้อยบ่เฮ็ดหยังแหล้ว สวดมนต์อยู่เรือนพี่น้อง สวดมนต์ให้คนไทยพ้นโควิดเร็วๆ ตามนโยบายรัฐบาลคือเก่าล่ะพี่น้อง รีดผ้าให้ผัวของก็แล้ว รีดผ้าให้ผัวของก็แล้วพี่น้อง ก็เลยมานั่งกินข้าว ผัวก็ใช้ดีดีอะ เพิ่นก็บอกเราไปอันนั้นอันนี้ มันหันมารีดผ้าให้เขา รีดผ้าให้เขาแล้วก็มานั่งกินข้าว นั่น พี่น้องเอิ้นข้อยอีกแล้ว แม่นหยังเกาะเฒ่า ล้างรถติ สิได้ล้างรถให้เขาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ล้างรถให้แฟนล่ะ จั่งซี้ล่ะเนาะ ทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดี อ้า ล้างรถเนี่ย เราบอกให้ไปเช็ดกระจกพี่น้อง <laughs> โอเคเฒ่า โอเค พอกินแล้ว แล้วข้อยจะไปเฮ็ดอันให้เด้อ ใส่ดีดี ห่าตำมันเนี่ย ใส่ก็สิเฮ็ดให้เขาตั่วเนาะ แนวเขาเฮ็ดให้เราอยู่ซุเช้าซุแลงแหม <laughs> อ้าย อยากหัว <laughs> สมน้ำหน้าซุมบ่มีผัวพี่น้อง บ่มีคนทั่งให้ เพิ่นคือสิเหงาคัก <laughs> คือสิเฮ็ดตอกซอกอยู่ <laughs> ต่ำถั่วก็เผ็ดเผ็ด ว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง ไผก็ใส่บักพริกหลาย เผ็ดไปบัดนี้ มื้อนี้ เอาผ้ามาจุ่มใส่กัน เปลี่ยนรูปแบบใหม่ไปพี่น้อง โอ้ย เผ็ดหลายพี่น้อง แต่ข้อยก็มักคือเก่า มักกินเผ็ด แต่ว่าก็จ่มเผ็ด เซากินข้าวแล้วล่ะพี่น้อง จะอ้วน กินแต่กับส้มปลาพี่น้อง กับบักพริกทอด หอมหอม เอาบักถั่ว อิ่มข้าวแล้วพี่น้อง บักม่วง แฟนปอกให้ แฟนปอกแล้วสับ แช่ไว้ให้ เขินพี่น้อง ข้อยเขิน <laughs> บักม่วงมันพี่น้อง กำลังพอดีกิน เช้า เที่ยง แลงพี่น้อง จบแล้ว กินหลายเทื่อมันบ่ดีกับสุขภาพเด้อเนาะ สำหรับผู้บ่มีเวียกบ่มีงาน ผู้เพิ่นมีเวียกมีงานก็เมื่อยเนาะ ก็เข้าใจอยู่พี่น้อง ต้องกินหลายรอบ แล้วก็จะอ้วน ก็มีซุมประเภทหนึ่งเนาะพี่น้อง กินว่าซั่น กินล้นกินเหลือ กินคือสิบ่มีมื้อนี้มื้ออื่น มันก็บ่อ้วนคือเก่า สำหรับข้อยอะพี่น้อง คนละอย่างกันกับเขาเลย กินลงไปปึ๊บเนี่ย นิดนึงเสียไปชั่งน่ะ ขึ้นโลด 4-5 ขีด เอาขึ้นไวอุบาทว์อุเบือ ข้อยจะไปก่อนเด้อพี่น้อง อิ่มแล้ว กราบขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกาย คิดสิ่งไหน ปรารถนาสิ่งใด สมดังปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ ขอบคุณมากๆครับ